สวัสดีครับสวัสดีค่ะตอนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำอยู่กับผมเจษดาทิสละครับดิฉันวันวิสาธินวัตรค่ะวันนี้การกู้ภัยเจ้าหน้าที่นําร่างของผู้เสียชีวิตจากตึกถล่มสอตงงออกมาอีก2ร่างนะครับมีการปรับเปลี่ยน วิธีการในการค้นหาเล็กน้อยนะครับก็คือการเพิ่มเครื่องมือหนักเข้าไปในภารกิจนี้ครับยังไม่ลักความพยายามค่ะยังคงทํางานกันตลอด24ชั่วโมงนะคะนอกจากการปรับแผนมาเป็นการใช้เครื่องมือหนักช่วยแล้วมีสุนัขเคนายใช้โดรนเข้ามาช่วยประกอบกับเจ้าหน้าที่บางส่วนก็เดินเท้าในการค้นหาผู้ที่อาจจะยังติดค้างอยู่ด้านในนะคะสิ่งที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสุขภาพจิตค่ะเจ้าหน้าที่เข้าไปประเมินเรื่องภาวะความเครียดของญาต ญาติของคนที่สูญหายที่ตอนนี้รอยอยู่ที่ศูนย์พักคอยนะคะโดยพบว่ามีคนที่อยู่ในภาวะเรียดจัดถึง15คนตรวจสอบเพิ่มเติมความคืบหน้ากับคุณพลอยพันธ์คล่องแคล่วรายงานสดมาจากจุดเกิดเหตุค่ะคุณพลอยพันธ์เชิญค่ะ ภารกิจหลักวันนี้เจ้าหน้าที่แบ่งเป็นสส่วนนะคะส่วนแรกคือการพยายามที่จะนํารถแบ็คโคขึ้นไปที่ยอดของเสษสร้างอาคารที่บริเวณโซน a อซีและดีค่ะเพื่อที่จะนําโครงสร้างที่อยู่ด้านบนลงมาด้านล่างให้ได้มากที่สุดนะคะส่วนที่2ค่ะจะเริ่มขึ้นในเวลาประมาณ22่สนาฬิกาของวันนี้นะคะคือการที่เจ้าหน้าที่จะมีการเปิดปฏิบัติการภารกิจเคลียร์พื้นที่โซนสีให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเชื่อว่าตรงจุดดังกล่าวอาจจะมีผู้ที่ติดค้างเพิ่มเติมค่ะ ความคืบหน้าภารกิจช่วยเหลือผู้ติดค้างภายใต้สร้างอาคารวันนี้เจ้าหน้าที่มีความพยายามที่จะเร่งรื้อถอนโครงสร้างที่พังถล่มลงมาโดยหันมาใช้เครื่องมือหนักเช่นรถแบ็คโฮเครนเครื่องขุดเจาะ และอุปกรณ์ตัดเหล็กเข้ามาระดมกำลังขุดเจาะและเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนคอนกรีตออกจากจุดเกิดเหตุให้ได้มากที่สุดนะคะโดยช่วงเวลาประมาณ14นาฬิกา48นาทีที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ทำการเจาะอาคารจอดรถ3มชั้นทิ้งเพื่อเปิดพื้นที่รอบๆจุดอาคารสำนักง,งานการตรวจเงินแผ่นดินที่พังถล่มลงมาให้เป็นวงกลมค่ะเพื่อให้เครื่องจักรหนักและเครื่องจักรขนาดใหญ่สามารถที่จะเข้าไปทำงานด้านในได้ ควบคู่กับการนำรถแบ็คโฮขึ้นไปที่ยอดของโซน A, C และ D เพื่อเคลื่อนย้ายซากปรักหักพังจากด้านบนลงมาและในเวลาประมาณ22นาฬิกาของวันนี้เจ้าหน้าที่จะมีการเปิดปฏิบัติการเคลียร์พื้นที่โซน C ให้ได้มากที่สุดเพื่อค้นหาร่างของผู้สูญหายเพิ่มเติม ส่วนการค้นหาผู้ติดค้างภายใต้สร้างอาคารขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังคงระดมกําลังกันอย่างต่อเนื่องโดยมีการใช้โดรนเข้ามาตรวจสอบบริเวณโพรงซึ่งเป็นจุดที่ยากต่อการเข้าถึงเนื่องจากบางจุดเข้าไปแล้วพบว่าเป็นทางตันนะคะขณะเดียวกันก็ได้มีการสลับกําลังในการที่จะใช้ทีมกู้ชีพกู้ภยัยร่วมกับสุนัขดมกลิ่นหรือว่าเคนายเข้าไปตรวจสอบบริเวณที่คาดว่าจะพบผู้ติดค้างค่ะ ซึ่งวันนี้ได้มีทีมค้นหาผู้สูญหายจากประเทศแคนาดาเดินทางมาร่วมภารกิจนะคะหลังจากที่ประเทศอิสราเอลได้ถอนกําลังไปเมื่อวานที่ผ่านมาซึ่งทีมที่เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ก็มีทั้งหมด9คนค่ะพร้อมสุนัขสายพันธุ์ดัชเชปเพิร์ดมาริโนยชื่อเปเร่หนึ่งตัว ด้านนายอลงกดชูแก้วรองผู้อํานวยการองค์การสุนัขกู้ภัยแห่งชาติเปิดเผยนะคะว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาได้มีการนําสุนัขเคนาสตัวประกอบด้วย k คนานารีลิลลี่และซารา่าค่ะเข้าปฏิบัติหน้าที่ในโซน A อซและดีนะคะโดยขณะเข้าไปปฏิบัติงานในพื้นที่ระหว่างโซน A กับ D ก็พบว่าเคนาซาราได้มุดเข้าไปในโพรงที่ เป็นแผ่นปูนขนาดใหญ่และมีการส่งสัญญาณด้วยการเห่าเจ้าหน้าที่จึงเข้าไปดูแล้วก็รายงานให้เจ้าหน้าที่ทราบเนื่องจากพบว่าเป็นพื้นที่ที่น่าสนใจและคาดว่าจะมีกลิ่นมนุษย์อยู่ที่บริเวณนี้ค่ะนอกนอกจากนี้นะคะซาราร่ายังเผาที่บริเวณกลางโซนดีแต่เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่สามารถระบุสถานะและจํานวนของผู้ที่ติดขังได้ค่ะระหว่างเอกัอบดีเดาเนี่ยนักก็มุดเข้าไปโรง ก็ดูโดยสายตาก็เป็นแผ่นตึงขนาดใหญ่เข้าไปแล้วก็ถอดไม่ได้เราก็เลยยุดเข้าไปทางทางดูดเล็กๆออกมาแล้วก็ยุดเข้าไปดูในต้นนะครับแล้วก็เราพบพื้นที่ที่น่าสนใจก็เลยรายงานให้กับทางปอพอแต่ว่าควบควบคุมโซนเมชาสร้างนะครับ นอกเหนือจากภารกิจช่วยเหลือผู้ติดค้างและเอง,เร,งเร่งรื้อถอนโครงสร้างแล้วนะคะอีกหนึ่งภารกิจที่สําคัญค่ะคือการเยียวยาจิตใจญ,ญาติของผู้สูญหายซึ่งขณะนี้พบนะคะว่ามีญาติผู้สูญหายที่มีอาการเครียดรุนแรงถึง15คนซึ่งทีมจิตแพทย์ค่ะได้มีการดูแลเบื้องต้นโดยการพูดคุยและจัดยารักษาให้พร้อมขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเพื่อโทรสอบถามอาการอย่างต่อเนื่องแต่กรณีที่มีความเครียดรุนแรงแล้วอาจจะต้องมีการให้ยา กพทีมที่เรามาเนี่ยมีทั้งคุณหมอทางจิตแพทย์มีพยาบาลทางจิตเวชและมีนักกิจวิทยา,ทา,ทาพร้อมกับยาจําเป็นเบื้องต้นที่สามารถจะเยียยาได้เรา,าก็จะขึ้นทะเบียนคนที่ต้องให้ยาหรือติดตามอาการทุกวัน,นตอนนี้สะสมสะสม15บห้าคน ขณะเดียวกันก็พบนะคะว่าได้มีศิลปินทยอยเดินทางเข้ามาเล่นนตรีให้กำลังใจและเยียวยาสภาพจิตใจของญาติผู้สูญหายให้มีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะเช่นคุณเบิ้ลปทุมราชเป็นต้นนะคะและในวันนี้ค่ะทางกรุงเทพมหานครไม่ได้มีการถแถลงข้อมูลเพิมเ่มเติมเกี่ยวกับการปฏิบัติภารกิจให้ความช่วยเหลือผู้ติดค้างภายใต้สร้างอาคารนอกจากนี้ยังได้มีการขอความร่วมมือผู้ที่ปฏิบัติตงานงดให้ข้อมูลนะคะเพราะเกรงว่าจะสร้างความสับสนให้กับประชาชนส่วนนี้ จึงมอบหมายให้เป็นหน้าที่ของทีมกรุงเทพมหานครในการที่จะเป็นผู้ชี้แจงอย่างเป็นทางการค่ะสำหรับยอดของผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการขณะนี้ยังคงอยู่ที่15คนนะคะโดยมีผู้ที่ประสบภัยทั้งหมด103คนค่ะและก็มีผู้สูญหายทั้งหมดนะคะ79คนจากนั้นค่ะก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด19คนค่ะขอบคุณคุณพลอยพันธ์ค่ะขอบคุณครับท่านผู้ชมครับ